ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมสร้างอังเลเวล1แล้วครับ ซึ่ง
เลเวล1 map อะไรครับ
map Backroom ครับ
หลอนอีกแล้ว
ตอนนี้คุณอยู่ที่เลเวล0คุณต้องไปเลเวล1ให้ได้
แล้วคุณอยู่ไหนครับเนี่ย เอ้า <laughs> ตกใจ อ่ะ คุณนำเลย
เหมือนผมเห็นคุณล่องหนนะครับ
ทำไมผมล่องหนนะ
ก็ดูสิ มันไม่มีคุณอยู่ตรงเนี้ย
ทำไมผมล่องหนได้อะคุณทำอะไร
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ก็ดีสิ แบคทีเรียจะได้ไม่เห็นผม
เขาเห็นคุณอยู่มั้ง
นั่นไงเห็นตัวนั่นไง
เดี๋ยวเหมือนผมต้องออกเกมเข้าใหม่ หรือคุณติดบั๊ก ออกก่อนนะ เข้าใหม่ก่อน โอเค มาแล้ว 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 ร่างกายมาแล้ว
ผมเป็นใครเนี่ย ไม่เห็นตัวเอง
คุณคืออเล็กซ์ โอเค มาแล้วครับ มาแล้วครับ
อเล็กซ์ทำไมเป็นสตีฟอ่ะ
มันติดบั๊ก มันติดบั๊ก ไอ้เข้า Microsoft มันพัง
โอเค
มันติดบั๊ก ไอ้เข้า Microsoft น่ะ มันก็เลยเห็นคุณเป็นสตีฟ
คุณนำเลย คุณเป็นผู้นำไป
ผู้นำ
ไปเลยหัวหน้า โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวแบคทีเรียแบคทีเรีย
ชนประตู
แบคทีเรีย
วิ่งเร็วกว่าเดิมอีก ทำไมโหดขนาดนั้น อุ้ยโทษ ผมจะเปิดประตู ไม่เปิดไม่ได้อะเอาเปิดได้แล้ว
ผมอัพ
ไปเลยเพื่อน ตาม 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 ไอ้คนทางลัดเหรอ
ทางลัดครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าตามผมมานะแบคทีเรีย โอ้ย ดูเร็วอย่าขวางเดี๋ยวผมโดนแบคทีเรียกิน
ดีนะที่ปิดประตูทัน
เออ
ระวังร่วงนะ
โอ้
อย่าทุบ อย่าทุบอะไร ไม่
ไปผมร่วงไปแล้วไม
ไม่
่
ไม่
รอดแน่เรา
ภาษาพูดตกแมป
เอ้ยต้องรีบวิ่งแล้ว
โอ้
รีบวิ่งรีบวิ่ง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 
เร็ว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 ไม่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 
คุณจะมาแย่งผมทำไมเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊บอุ้ย รอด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  โอเค เล่นกันต่อเลยเดี๋ยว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 ทำไมคุณต้องตีผม
เฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เอาไป
โอเค ด่านยากเหมือนเดิม Backroom นะครับ Backroom เข้าไปในประตูเดี๋ยว
โอ้ยอีกแล้ว
โอ้ ย
ตาย
ซึ่งผมเปลี่ยนป้ายตรงนี้ว่า ให้เขียนเป็น Portal of Level 0
ฮ่าฮ่า เออ ผมมาไม่ทันหรอก นั่นไง ปิดยัง
ปิด
ปิด โอ้ย นะยังจะตีประตูอีก
โอเค ด่านที่สองจะมีผีสองตัวนะ
อืม
ระวังด้วยว่าด่านที่สองจะมีผีสองตัว ก็ไปก็ไปก็ไป โอเค ด่านที่สองเลเวล1จะมีผีเยอะขึ้นเข้ามาเลยครับในเนี้ย
โอเค
มีสร้างใหม่ครับ
โอ้โห ลงได้ไหมเนี่ย ไม่ตกไปตายนะ
ลงได้ครับ ลงได้ครับ
เออ
มันแค่2บล็อกเอง ตกแล้วไม่ตายหรอก
เออ ฝนตกด้วย
เดี๋ยวดูเคลียร์
ฉากสวยจัง
ซึ่งมีผีอยู่ตรงนู้นนะครับ
แล้วไปไงดี
ซึ่งผมอัปเดตไอเทมใหม่นั่นก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง จะให้อาวุธให้กับคุณแล้วกัน
ขอบคุณครับ ไหนอ่ะ
รอแป๊บ
โอ้
ดาบ Netherite
ได้ดาบแล้วขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีโล่อีกด้วยครับ
นั่นไง ยืนรอแล้วนะแบคทีเรีย
ไม่ใช่แบคทีเรียครับชื่อว่า ดูเลอร์
อืม
อีกตัวหนึ่งชื่อว่าสกินสตีลเลอร์
ครับ
มีโล่แล้วครับ
เย่ใช้ไง
กดใช้นั่นก็คือ โอเค เสร็จแล้ว เลเวล1นะครับ
เต็มสู้
คือคุณต้องย่อตัวด้วยเพราะว่าการย่อตัวเอาไว้ใช้โล่
โอเค ไปเลยเพื่อน โอ้โหห้องใหญ่กว่าเดิมไหมเนี่ย
ไม่รู้สิครับ
เดินไปเลยเพื่อน ไปทางไหนอะ
เดี๋ยวผมสำรวจก่อน เดี๋ยวผมเจอแล้ว มาเลยเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยว
ทำไมเราไม่ได้หรอกดูเลอร์เดี๋ยวผมติดพิษจากดูเลอร์ เดี๋ยว skin stealer อย่าเพิ่งนะ skin
อะไรอะ
stealer
หยิบได้ไหม
skin stealer คือจะยิงธนูมา skin stealer เอาไปเลยนี่โอ้ยเลือดเกือบหมดหัวใจสั่นเลย
<laughs> คุณไม่เก็บของเหรอ
เก็บของครับ โอเค มันมีห้องที่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยห้องเนี่ยให้คุณหาของที่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ Almond water
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เก็บไงครับ
คลิกเลย
แล้วไงต่อ
แล้วก็เอามาที่ของของคุณ
ลากเหรอ
ไม่ใช่ลากครับ คลิกตรงเนี้ย
อ๋อ ขอบคุณครับ
แล้วก็กินเลย น้ำศักดิ์สิทธิ์ almond water
ปึ๊บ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  อะทำไมเลือดลด คุณหลอกผมนี่ คุณหลอกผมเหรอ
ผมไม่ได้หลอกคุณผมใส่เข้าไปแล้ว
เลือดมันลดน่ะ
มันโดนแบคทีเรียกิน ไม่มีแล้ว
เลือดลดน่ะโอ้ ผมจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไร
มันคือซอมบี้ที่อยู่ข้างนอกด่านอะ
เอาไป
เดา จะตีผมทำไม
<laughs> อันนี้พรมอะไรเนี่ย นี่คืออะไรครับ
นี่คือยากด
อ้าวปะโถผมไม่รู้คุณไม่บอกผมก่อนตายเลย
แบคทีเรีย แบคทีเรีย ไม่ใช่แบคทีเรียสิดูเลอร์
ทำไมคุณไม่บอกผมก่อนแล้ว
ก็กำลังจะเตือนอยู่สิ
ทำไงดีเนี่ย
มาสิดูเลอร์
ไป ข้ามด่านไปเลยไม่ได้เหรอ
ผมทำลายดูเลอร์แล้วนะ
นี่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  เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยทำไงดีล่ะคุณ
แบคทีเรียแบคทีเรีย
ทำไงดีตายตายแน่เราอ้ายตายแล้วนั่นไงโถ่เอ้ย
แบคทีเรีย พุทธาพุทธวอตสเลนบายแบคทีเรีย
คุณผมไม่อยากข้ามด่านไปเลยอะ
โอเค โอเค เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
แบคทีเรียมันสุดโหดน่ะ
เดี๋ยวไม่โอ้
อะไร
เดี๋ยวไม่ ใช้ทางหนีไฟดีกว่า ใช้ทางหนีไฟดีกว่า ทางหนีไฟ ทางหนีไฟ Fire exit ทางหนีไฟ เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ปิดเลย แล้วก็ออกมาทางนี้ อย่าลองที่จะกินผม
เอ้ยเย่ โอ้ย แค่นี้ก็รอดแล้ว
คุณรอดแน่ เอ้ย ให้เงาเป็น smooth หน่อย
มันช่วยอะไร
มันจะได้เงาไม่ มันจะ ช่วยให้เงามันไม่เหลี่ยมนะ Smooth lighting on นี่เงาไม่เหลี่ยม
อืม
ดูกราฟิกสวยขึ้น
อย่างนี้นี่เอง
เลือดผมเกือบหมดแล้ว แต่คุณเลือดเยอะ โอเค เล่นกันเลย
ครับ
ผมทำลายแบคทีเรียทั้งหมดแล้ว
เออขอบคุณครับ ฉากสวย อีกแล้ว ไปเลยเพื่อน เฮ้ยอาวุธเหรอขอมั่งสิ
อาวุธ อาวุธ อาวุธ
เย่
ดาบหิน
เฮ้ยคุณจะตีผมแล้วเดี๋ยวตาย
แค่ตีทีเดียว
อยากได้อาวุธบ้างอ่ะมีแต่กระดูกเนี่ย ไปทางไหนครับ เฮ้ยขอดาบหน่อย
กราฟิกดูสวยขึ้น เปิด Smooth Lighting ปุ๊บ เงาก็จะไม่เหลี่ยม สวยขึ้นมาหน่อย
อืม โอเค เอ๊ะเสียงอะไร
เสียงซอมบี้ที่อยู่ข้างนอกด่านครับ
ครับ
ถ้าที่สว่างเนี่ยซอมบี้จะไม่เกิด
อืม
อย่าตีผมอย่าตีผมเลือดผมน้อยบ้าอย่านะ ผมมีแค่2หัวใจอย่าตีผมอย่าตีผมอย่า
ผมไม่ตีคุณหรอก
เออ
ถ้าไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้ยลึกลับเหลือเกิน เลเวล2แล้วเหรอ
ใช่ครับ
เข้าเลยคุณ
เลเวล2ตัวนี้ยังไม่มีผีเพราะว่าเลเวล2เนี่ยเป็นท้องฟ้านะครับ
ดีดีอย่าเพิ่งมีก็ดีแหละ เข้าไปเลย
โอเคเข้าไปนะ
เอ๊ะทำไมคุณเล่นเสียงอะไรอ่ะ
เสียงผมตาย
ทำไมคุณตายอ่ะ
เลเวล2กำลังมาเร็วๆนี้
แล้วทำไมเข้าเราตายอ่ะ
โอเคเข้ามาข้างในเลยนะเลเวล2
ทำไมเข้าไปแล้วตายอ่ะ มันสูงไปเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ไม่
ย
โอ้ ไหน
แล้วเราก็ มาเริ่มใหม่อีกแล้ว
มาเริ่มใหม่อีกแล้ว เข้ามาที่เลเวล0เลยครับ
เอาโหมดอะไรเนี่ยโหมด hard หรือเปล่าเนี่ย
นี่คือโหมด normal โหมดปกติ
โอเค คุณอยู่ไหน
เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็น easy ให้ easy เข้าไปเลยครับ โหมดง่าย easy easy ง่ายๆ
เดี๋ยวเข้าทางไหน ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วครับ
อุ๊ยโทษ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 
เดี๋ยวทำไมคุณต้องตีผมทำไมคุณต้องตีผมทำไมคุณต้องตีผมคุณคือศัตรูคุณคือศัตรูคุณคือศัตรู
ผมจะเปิดประตู ผมจะตี <laughs> ไหนบอก easy ไงแล้ว
โอเคสู้กัน มีแค่นี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเลือดผมหมด
คุณติดแบคทีเรียเหรอ
ติดพิษ
คุณติดพิษแบคทีเรีย
โธ่ตายเลยอ่ะ
easy
easy ตรงไหนเนี่ย
ยังสู้ได้เลย โถ
มาเลยเพื่อน เออไปเลยไปเลย หวาดเสียว
เดี๋ยวทำไมคุณต้องตีผม
ผมจะเปิดประตูคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมอยู่ข้างหลังคุณแต่รอแป๊บหนึ่งนะ
มันหวาดเสียวมากเลยแบบเนี้ย มาเลยเพื่อน
กินน้ำก่อน
เลือดลดไหม
เลือดไม่ลด เป็นน้ำฟ้า ถ้าน้ำฟ้าคือน้ำปกติ ถ้าเป็นน้ำแดงคือเลือดลด เลเวล 1
คุณสร้างได้ยังไงเดี๋ยวมันใหญ่โตมาก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเลอร์ดูเลอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมติดตาย อะไรเนี่ย คุณไม่ให้อาวุธผมเล
ตายจากดูเลอร์
ย
ดูตรงนี้ว่าตายจากอะไรได้
ดูเลอร์
ดูเลอร์ เป็นคนดูใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีเยอะจัง
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเพื่อนโอ้ยผมตายแล้วว้าย
แบคทีเรีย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 
แบคทีเรียต้อง2ตัวคุณ
ผมกำลังจะทำลายไอ้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในแมปนี้
อย่าผมตาย
ผมทำลายทุกอย่างแม้แต่วิลเลจเจอร์แม้แต่อะไรก็ตามแม้แต่แบคทีเรีย
แล้วกัน เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ไหม
มันจะเกิดใหม่แต่ต้องกดปุ่มก่อน ต้องกดปุ่มเพื่อเสกขึ้นมาใหม่ เนี่ยปุ่มตรงเนี้ย
ไม่เสกไม่เสกละ ไม่เสกละ <laughs> อย่าเดี๋ยวผมตาย อะไรอ่ะ
แบคทีเรีย
ปะโถเห็นไหมคุณนี่
โหมดปกติบ้าง normal เอ้ย ไม่ ไม่เอา ไม่
เดี๋ยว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  ตาย ตายอีกแล้วว้าย
ไม่ อย่า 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 อย่าตายนะ ผมห้ามตายเด็ดขาดในแมปนี้ อย่า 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 โอ้
มันยากเกินไปเนี่ย โอ้ย หวาดเสียว
เข้ามาเร็วมาเข้ามาเร็ว ผมถึงแล้ว
ใจเย็นครับ เออ
เหมือนเกมแหลกเน็ตไม่ค่อยดีนะ
เออ เอาไปเลยไปเลยอย่าขวางผมเดี๋ยวผมตก
โอเคกำลังไปครับ
ขออาวุธหน่อยสิเพื่อน โอ้ย
คุณค้างอยู่เลยตรงนี้เอา วาร์ปซะงั้นทำไมคุณวาร์ปคุณใช้จุดโกงหรือเปล่าในการเล่น
หืม <laughs>
เหมือนเกมแหลกนะเนี่ย
อ่ะคุณก็วาร์ปเหมือนกัน
เน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยว
เอ้า ไปทางไหนนะ
ระวังดูเลอร์แล้วกัน น้ำ almond water เอามา
กินด้วยดิ ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
รอผมด้วยคุณอยู่ไหน
โอเคมาเอามาแล้ว นี่ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
กินเลยไหม
กินเลย
คุณแกล้งผมอีกแล้ว กินแล้วก็เลือดลด อะไรกันเนี่ย
คือดูเลอร์เนี่ยใส่พิษเข้าไป ที่ ขวดน้ำเนี้ยคุณก็เลยเลือดลด
คุณอยู่ที่ไหนผมหลงทางอ้าว อ้าว เพื่อน
<laughs>
ว่าไงกันนะ ไปทางไหนอะ
ไปทางออกเดี๋ยวไม่ ไม่กด
เฮ้ยทางออก ถึงทางออกแล้ว เราชนะแล้วฝนตกด้วย โอ้ ดีไม่ตาย โอ้โห แมปอลังการมากคุณทำไปได้ยังไง คุณแมงมุมอย่าโดนผมนะแมงมุม ขี่ม้าดีกว่า เอ้า ไม่หลุดอ่ะ
เน็ตไม่ดีนะช่วงนี้
แล้วกัน
เน็ตไม่ดี พุทธาพุทธออกเกม ไม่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 ผมตกแมป
อ่าฮ่าเข้าไม่ได้แล้ว
โอ้
แล้วกัน เข้าไม่ได้แล้ว สวัสดีครับก่อนเดี๋ยว
สวัสดีครับ บ๊ายบา
<laughs>
ย แต่ผมอยากให้คุณดูอะไรบางอย่างในแมปอีกอันนึงนะ นั่นก็คือกำแพงล่องหนนะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะ
นะครับ